เดี๋ยวนะครับนะครับ
เออเนี่ยก็ต้นกระท่อมครับสู้แดด
ลุงช่วยแนะนำ ต้นไม้ที่บ้านว่ามีอะไรบ้าง
เวลาเขาเคี้ยวเคี้ยวเนี่ยเวลาไปทำงานกลางแดดเนี่ยก็จะไม่กลัวแดด
อืม ครับ
ครับ
กินเยอะเป็นไรไหมครับ กระท่อม
แต่กินกินเยอะมันก็มันเปลืองอ่ะ
อ๋อ เปลือง <chuckles>
<laughs>
กินใบแก่หรือใบอ่อนครับกระท่อม
เออเอาใบแก่ไปเนี่ยเคี้ยวกินแล้วก็กินน้ำว่างั้น
ใบแก่ กินใบหนึ่งครับ
ลุงก็ ฮะ
ใบหนึ่งหรือสองใบครับ
เยอะไม่เถอะไม่ต้องถึงใบหรอกใบมันใหญ่
อ๋อ
<laughs> แค่ครึ่งใบก็พอแล้วใบมันใหญ่อันเนี้ย
ครับ นี่กระท่อมแดงครับ
อ่าอันนี้สีแดง
ต้นละร้อยนะครับ
ครับร้อยเดียวครับเนี่ย
อืม เดี๋ยวให้ลุงไสวช่วยแนะนำต้นไม้ที่บ้านว่ามีอะไรบ้างที่
โอ้ยมันมีทุกอย่างต้นไม้ลุง
ที่ขาย อันนี้มีต้นกระมะสัง
เอ่อส้มโอก็มีเออเนี่ยทำเป็นต้นไม้แฟนซีพวกตระกูลส้ม
มะสังหรือมะขวิดครับ อ๋อ
เอ่อต้นเป็นต้นมะสังเป็นนั่นนะนะครับแล้วเป็นตระกูลส้ม
ครับ อันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรนะครับ
เอ่ออันนี้มันทุเรียนรากเป็นพันพันชนีข้างบนเป็นหมอนทองมันจะออกลูกมาเป็นหมอนทองใช้ระบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรากครับ
หมอนทอง เปลี่ยนราก กี่ปีกินได้กินครับ
ปีเดียวครับ
ปีเดียว
พอปลูกได้ปีหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาฝางตอกมันจะออกดอกออกลูกเลย
อ๋อ เอาแก่นฝางตอก
ครับตอกหักคาไปอันนี้ตอกที่ต้นมันจะออกตามกิ่ง
ครับ
ครับนี่มะม่วงครับอันนี้มะม่วงเอ่อเป็นมีมะม่วงทุกแทบทุกพันธุ์น่ะมะม่วงเบาก็มี
มี มีชบามีอะไรด้วย อืม แล้วมะม่วงนี่ขายไงครับ
มะม่วงขายต้นต้นละร้อยอยู่นั่นอยู่ทางโน้นครับปกล่องสมัยเก่ามันฟ้าลั่นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ฟ้าลั่น อ๋อ มีดอกไม้ด้วย
ปลูกทำสวนอย่าไปปลูกอย่างเดียวทำแบบในหลวงรอเก้าพระองค์ท่านบอกอะปลูกแบบสวนผสมแล้วมันจะไม่เสี่ยง
ครับ
เพราะว่าแล้วมันจะมีผลผลิตขายได้ทั้งปี
อืม
นะครับเดี๋ยวอันนั้นออกอันนี้ออกอะไรเงี้ยแล้วอย่าไปแยกโซนนะปลูกผสมกันไปเลย
รวมกันไปเลย
ถ้าไปแยกเป็นโซนมีผลเสีย
อ๋อ
อืม
เวลาเราเอาลูกไปขายแล้วไม่เข้าไปหาต้นไม้ต้นไม้เยอะโอ้ยโทรมเลยนะ
ครับ
มันมี
อ๋อ
ชีวิตจิตใจเหมือนคนเรานะ
จ้ะ
ต้นไม้อ่ะนี่นั่นนะครับนอกปลูกลุงอยู่กับต้นไม้อากาศดีด้วย
อากาศดีเมื่อกี้หนูยังแอบถอดแมสหน่อยเอาออกซิเจน <laughs> เอาแอปเอา
ได้เหรอ แล้วมันเป็นเนี่ยพวกไอ้ดารุงดารามาหาลุงอ่ะมันบอกอุ้ยหนูไม่อยากกลับไปกรุงเทพ
เอาออกซิเจน
อืม
นี่เป็นผลไม้ในขวดครับเอายัดเข้าขวดขายไปทั้งขวด
ขวดละกี่บาทครับ
อ่าลูกละร้อยครับ
อืม
อยากได้สองร้อยก็เอาสองลูกนี่อยากได้สามร้อยก็เข้าสามลูกเห็นไหม
อ่ะสามลูกเลย
พวกงงมันเอาเข้าไปได้ยังไงวันนั้นลุงไปออกรายการในปัญญาตลาดแตกปัญญามาซื้อลุงไปสองขวดเสร็จแล้วมันเอากลับมาถามลุงลุงเวลาจะกินจะทำไงวะลุงบอกลุงขายไปแล้วลุงไม่เกี่ยว
ใช่
ไอ้ปัญญาปวดหัว เนี่ยโว้ย
อ่ะแล้วแล้วแล้วลูกหายไปไหนกันเนี่ย
ฮะ
ลูกหายไปไหนแล้วอ๋อยังเป็นดอกอยู่
อ้าวเพิ่งเอาเข้าเออ
เออเป็นดอกอยู่
เดี๋ยวไว้โชว์วัน
จ้ะ
ที่สาม แล้วมาร้อยร้อยหกสิบหก
อ๋อที่สามเนี่ยเนาะ
อืม
นี่อย่างนี้ดอกทุกดอกเราต้องสวมหมดเลยไหมหรือ
ถูกหมด จ้างเงิน หมดทำไมล่ะป่ะ เขาจะได้ทำ ต่างประเทศมาอย่างเงี้ยบอกว่าเข้ายังไง นั่งลูกเสืออยู่เป็นวัน แก้วมังกรดูสิ
เตยหอมนี่ไอเตยทำกับข้าวทำทำอาหารแล้วก็บอกใช่ไหมจ๊ะ อ่ะหนูเอาหนูเอาเตย ฟอง เตยขายไงจ๊ะ
ครับสวนลุงไสวนะครับ มีต้นไม้ จำหน่ายเยอะนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ดีๆให้เลือกเต็มเลย ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งต้นไม้ไปปลูก กินที่บ้านนะครับ มีต้นม่อนนะครับ
มีทุกอย่างเลย
ไม่เอามันจะไม่ใช่เพราะว่าอันนี้หนูเอาไป
เอาเอาสองเรื่อง
ก็บ้านลุงไสวนะครับ
อ้าวของหนูเนี่ยไปดีที่
หนูคิดว่าหนูจะได้ต้นใหญ่ๆนี่เลย
โอ้ย ว่ามันมาก็คือ กินปลาถึงเงี้ย
อ๋อเพราะว่ามันรื้อรากใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ มีคนมีคนเขาสั่งเลยนั่นเนี่ย เขาจ้างให้ปลูกลำปาง เขามีรีสอร์ท
จ้ะ
ตื่นเช้ามาเดินผ่านยงหอมเลย
แต่มันต้องอยู่ไกลสารเคมีไหมจ๊ะ
โอ้โห
มันควรจะไปอยู่ไกลสารเคมีไหม เพราะว่าของหนูว่าไม่ได้ใช้หรอกนะแต่ว่า พ่อหนูอะรถแกเป็นรถการเกษตรมันจะมีกลิ่นไอยา ขนาดไอกัญชาหรือว่าต้นอะไรก็แล้วแต่อะโวคาโดหนูปลูกไว้ก็คือตายหมดเพราะว่ามันแค่ได้กลิ่น ได้กลิ่น
สวนลุงไสวนะครับ เกษตรแฟนซีนะครับ เกษตรแบบประยุกต์นะครับ
อ๋อ ต่างแต่ไม่ถูกเลย
ก็มาได้นะครับที่สวนลุงศรี สวน สวนศรียานะครับ สวนลุงไสวศรียาครับ
โลไหนนะน่าจะหกสิบเจ็ดสิบ ตอนนี้ราคาโลละ
ก็ตรงนี้เป็นใต้ถุนหรือ เอ่อเป็นใต้บ้านชั้นล่างของ บ้านของลุงไสวศรียานะครับ ที่จะฟังอบรมสัมมนานะครับ ที่ลุงจะให้ความรู้และให้ความสนุกนะครับ กับทุกๆท่านที่มา ดูสวนของลุงไสวนะครับ ท่านก็เป็น เอ่อเกษตรเกินนักคิดนะครับ ก็อย่าง บนกระดานก็จะเป็นคณะอบต.มะเริงจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็ท่านก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับ เชิญได้ที่สวนลุงไสวนะครับ หรือสวนศรียานะครับ จังหวัด นครนายกนะครับ ท่าน เอ่อ อยู่ตรงหน้าถนนนะครับ ท่านสามารถที่จะ โทรหาลุงไสวก่อนเพื่อนัดแนะหรือ เอ่อ มาที่สวนนี้นะครับ ได้ความรู้ได้ต้นไม้แล้วก็ได้ความสุขนะครับ สวนของท่านใหญ่นะครับ แล้วก็ มีต้นไม้มีผลไม้ให้ ซื้อไปที่บ้านนะครับ ซื้อไปปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทุเรียนมะม่วงนะครับ หรือ ต้นแฟนซีนะครับ ซึ่งมี อ่า มีส้มมะสังนะครับ ที่ปลูกด้วยกันนะครับ ห้องสมุดเกษตรนะครับ สวนศรียา แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ ตาจันทรานะครับ
แกปลื้มใจตายเลยแหละเนี่ย
เนี่ยไปให้รางจืดไปด้วย
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไอ้พ่อน่ะกินเนี่ยต้มกิน กินสามวันพอนะอย่าไปกินอะไรนานแล้ว
จ้า ล้างล้างยาที่ที่ต้องกินอยู่แล้วไปด้วย
เออเป็นประโยชน์อ่ะล้างหมดเลยล้างหมด
ล้างพิษไปหมด
ก็จะปลูกบัวปลูกผักเต็มเลยนะครับ
เลยไม่รู้ไว้ตัวมา โดนยามา ก็ใช่ไง
ตรงนี้ก็เป็นสวนนะครับ ที่อยู่ รอบบ้านนะครับ ของลุงไสวนะครับ
พรุ่งนี้หนูมี ส่งเม็ดขนุนสิบโลตอนเที่ยงก็เลยต้องรีบกลับแต่ว่าแกก็อยากส่งพรุ่งนี้
ขายดีไหม
อย่างน้อยหนูก็มีวันสิบโล ปั้นตายเลยจ้ะยาย
มีหมากพลูนะครับ
ครึ่งกล่องละครึ่งโลจ้ะครึ่งครึ่งโลร้อย ส่งเก้าสิบห้าจ้ะ เออเก้าสิบจ้ะส่งเก้าสิบ แล้วก็มีแม่ค้าอยู่อยุธยาด้วย เอ่อแล้วก็เขานั่งรถไปทำงานสระบุรีด้วย คือแม่ค้าหลากหลายหลายที่จ้ะอย่างน้อยก็สิบโลก็วันหนึ่งก็ได้อยู่
อันนั้นมังคุดน่ะมีปลูกไว้บ้างหรือยังอ่ะมังคุดอ่ะอยู่ที่มีนาดองกองก็มี
อ๋อมังคุดเหรอครับ มังคุด
ยังไม่เคยทำเลยค่ะยังไม่
ลูกมันอ่ะ
กี่
เคย
กี่ปีกี่ลูกครับ
ยังไม่
ฮะ
กี่ปีครับกี่ลูก
โอ้ยมันของลุงมีหลายชั้นแล้วขายต้นละสามร้อยเหรียญมันก็นั่นแล้ว
อ๋อ
นี่ต้นมังคุดนะครับ
มันถึงจะมีลูกเลยนะห้าชั้นถึงจะมี